นะซึ่งวันนี้นะคะ จะเป็นใครเสียไม่ได้นะคะก็อย่างที่ได้โชว์กันในลิงก์แล้วนะคะ วันนี้ฉันจะบอกเลยผู้ชายท่านนี้นะคะฉันก็เห็นมาตั้งแต่บริษัทเปิดเอาพูดตรงๆเข้าทุกคลาสเข้าทุกฟังก์ชัน นะคะ ฉันเห็นแล้วฉันก็ลุ้นอยู่ตลอดว่า เฮ้ยคนเนี้ย เขาต้องขึ้น diamond นะเขาเก่งนะ เฮ้ยคือเฝ้ามองเขาอะค่ะว่า รอเฉลิมฉลองความสำเร็จกับเขา แล้วก็แบบยินดีแล้วก็รู้สึกดีใจกับคุณวูดดี้มากเลยที่วันนี้ก็ยินดีกับทุกคนค่ะนะยินดีกับทุกคนแต่วันนี้แบบดีใจว่าวันนี้หนึ่งในคนที่เราเล็งไว้หรือหนึ่งคนที่เราเห็นว่าเฮ้ยเขาเข้าระบบเขาตั้งใจเขาอยากสำเร็จขอให้เขาประสบความสำเร็จกับ Merris แต่วันนี้คนคนนี้สำเร็จให้เราเห็นเลยไหมคะรายได้ 53,000 เรามาฟังแนวคิดดีๆ ความคิดดีๆว่าวันนี้คุณวูดดี้ที่ขึ้นมาแตะพิชิตตำแหน่ง diamond ได้อย่างไรนะคะมีแนวคิดก็มุมมองยังไงกับธุรกิจนี้เรียนเชิญคุณวูดดี้ค่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับ สวัสดีครับบอชาน
เรียนเชิญค่ะ
ได้ยินชัดนะครับ
แจ๋วเลยจ้า
พอดีอยู่กลางทุ่งนานะครับ <laughs> โอเค นะครับ ก็ขอขอบ สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้นำทุกท่านในห้องนะครับ ขอบคุณนะครับ บอสด้วยนะครับเนาะต้องที่ให้เกียรตินะครับ ผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้เกียรติให้ผมได้มาพูดในเรื่องของแนวคิดนะครับเนาะ <coughs> นะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ครับก็คือ ผมชอบเอางี้ดีกว่า ผมชอบในส่วนของบริษัท นะครับ ผมชอบในระบบของบริษัทนะครับ ซึ่ง ที่บอสชันได้พูดไปเมื่อเบื้องต้นนะครับ ก็คือระบบ Hybrid Platform นะครับ คือถ้าวันนี้แยกคำว่า e-commerce ออกมานะครับ แยกคำว่า e-commerce ออกมา จะเหลือแค่ Single และ MLM นะครับ สิ่งที่ ผมเจอมานะครับ หรือ ที่เราได้สัมผัสมา เราก็เจอแค่2รูปแบบนี้ นะครับ กับผู้บริหารที่เขาบริหารกับ2เรื่องนี้นะครับ ก็คือจะเก่งในเรื่องของสินค้ามากกว่า นะครับ แต่ไม่มีความรู้เลยกับเรื่องการตลาด มีสินค้าให้เราและก็ให้เราเนี่ยออกไปทำการตลาดเอาเอง นะครับแต่วันนี้ที่ผมบอกว่าผมประทับใจมากก็คือ Merris Merris คือเจ้าของอีคอมเมิร์ซ เจ้าของระบบ ที่รู้ทุกมิติว่า จะต้องทำอย่างไรนะครับถึงจะขายของได้ จะต้องทำอย่างไรถึงจะทำธุรกิจได้ นะครับแล้วเขาก็เอาเรื่องราวเหล่านี้มาสอนให้กับพวกเรา นะครับเพื่อให้เราเนี่ยออกไปทำตามที่เขาสอนแล้วเราก็รับรายได้ ไม่ต้องไปงมไม่ต้องไปงมอะไรเลยนะครับอันนี้คือความประทับใจมากนะครับอันนี้ในส่วนของบริษัท นะครับ ส่วนเรื่องที่ผมขึ้น Diamond นะครับ ถามว่าช้าไหมก็ถือว่าไม่ช้าในระยะเวลา4เดือนนะครับแต่ผมเลือกแบบนี้นะครับก็คือว่าด้วยแผนการตลาดของ Merris เนี่ยมีแค่2ข้อ ข้อแรกคือค่าแนะนำ ข้อที่2คือค่าบริหารทีม นะครับ ถ้าวันนี้ผมขึ้นด้วยค่าแนะนำ นะครับ มันก็ไม่ passive เพราะมันคือคำว่า active เพราะสิ่งที่เป็น passive จริงๆก็คือการสร้างคน ตามชื่อของแผนรายได้ก็คือการบริหารทีมนะครับผมก็เลยจำเป็นที่ใช้เวลานานกว่าคนอื่นหน่อยหนึ่งที่จะขึ้นในตำแหน่ง Diamond ที่เป็นค่าบริหารทีม นะครับ ผมเริ่มมีรายได้เดือนสิงหา นะครับก็คือจากการแนะนำคนแล้วก็บวกค่าบริหารทีม แต่ตั้งแต่เดือนกันยา ตุลาพฤศจิกาและก็ธันวา ที่ยังไม่จบเนี่ยนะครับก็คือ ส่วนใหญ่ นะครับเป็นรายได้จากค่าบริหารทีมทั้งสิ้น นะครับแทบจะไม่ได้แนะนำคนเลย นะครับเพราะผมมองว่ามัน อาชีพนี้มันคืออาชีพก็คือว่างานเนี้ยมันคืออาชีพเนาะเมื่อเป็นอาชีพมันก็ต้องมีรายได้ นะครับเมื่อต้องมีรายได้ มันก็เลยจำเป็นต้องสร้างนะครับสร้างก็คือโดยการที่ เราให้องค์ความรู้ นะครับถึงบอกว่า อยากแนะนำสมาชิกนะครับในห้องนี้นะครับว่าการที่เราได้สร้าง นะครับหรือ ให้คนที่เราชวนมาเนี่ยมีรายได้แล้วเขา ขอบคุณเรานะครับเขาขอบคุณเรามากเท่าไหร่ผมบอกได้เลยครับนั่นคือสิ่งที่พี่รู้ตัวได้เลยว่าพี่รอดแล้ว นะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าวันนี้อย่างที่บอกครับด้วยโครงสร้าง binary ซ้ายและขวานะครับถ้าวันนี้พี่ยกหูโทรศัพท์หาใครก็ได้ฝั่งขวา หรือยกหูโทรศัพท์หาใครก็ได้ฝั่งซ้ายแล้วทำให้เขาเกิดรายได้แล้วเขาขอบคุณพี่กลับมานะครับผมก็การันตีได้เลยว่าอันนี้คือ passive จริงๆนะครับ passive จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับปัญหาของธุรกิจเนี้ยมันก็มีอยู่แค่3ข้อ ข้อแรกก็คือนะครับก็คือเวลาเราไปชวนน่ะเขาไม่มา2มาก็ไม่ทำ3ทำก็ไม่ทนอันนี้ไม่ต้องไปโทษเขานะครับอันดับแรกให้โทษเรานะครับเพราะสิ่งที่เราไปชวนเขาไม่มาเพราะอะไรเพราะเขาไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรไม่รู้ว่าเขามาแล้วเขาได้อะไรนั่นคือคำตอบว่าเราจำเป็นจะต้องบอกให้เขารู้ว่าเขามาแล้วเขาจะได้อะไรเมื่อเขามาแล้วนะครับที่มาแล้วแล้วไม่ทำเพราะเขาไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มอย่างไรเพราะถ้าวันนี้เราไม่มีองค์ความรู้ที่มากพอเราก็ไม่สามารถที่จะไปสอนเขาได้หรือไปแบ่งปันเขาได้ให้เขารู้จักวิธีการยังไงถ้าเขารู้วิธีการยังไงเขาก็ไม่เลิกนะครับอันนี้คือ3อย่างที่ทุกคนต้องเจอนะครับผมถึงบอกว่าก่อนที่ผมจะเริ่มทำ Merris ผมเรียนนะครับตามที่คลิปวิดีโอที่ผมเป็น guest หรือที่อัดที่บอสออกสื่อนะครับนั่นคือเรื่องจริงผมไม่เคยแนะนำใครเลยตลอดระยะเวลาเดือนครึ่งที่ผมได้เรียนผมเรียนโดยที่ไม่มีรายได้เลยนะครับก็คือเราต้องการรู้ทุกมิติว่า Merris คืออะไรนะครับ Merris เลือกอะไรเขาจะได้เงินกับ Merris อย่างไรนะครับถ้าวันนี้ผมชอบวลีของชอบคำพูดของพี่โอมนะครับ diamond คนแรกครั้งแรกที่ผมฟังที่ท่านเป็น diamond คนแรกเขาผมจึกมากเลยว่าวันนี้ถ้าวันนี้มีใครนะครับยกหูโทรศัพท์โทรมาหาเราด้วยการที่ผ่านช่องทางอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาถามเรื่อง Merris พี่คิดว่าเราจะตอบเขาได้หมดทุกคำถามหรือเปล่า ถ้าวันนี้พี่คิดว่าพี่ตอบทุกคำถามโดยที่ไม่ต้องหาข้อมูล ผมคิดว่าทุกคนประสบความสำเร็จแน่นอนครับผมนะแต่ถ้าวันนี้พี่ยังตอบคำถามเขาไม่ได้เลยนะครับ ผมบอกว่าอันใดที่อ่อนก็อยากให้ทุกคนศึกษาเพิ่มเติมนะครับเรียนรู้ให้ช่ำชองจริงๆนะครับให้เข้าใจจริงๆว่าธุรกิจของธุรกิจ Merris เนี่ยมันดีอย่างไรนะครับผมแล้วช่วยได้อย่างไรอะไรจิปาถะทั้งหลายนะครับก็ประมาณนี้เนาะ รู้สึกวันนี้จะมันออกแบบไม่ได้นอนด้วยนะครับเนาะ นะครับเพิ่งกลับมาจากชัยภูมินะครับก็ขอแค่นี้นะครับบอสชานนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ Diamond Woody นะ
ค่ะ